สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่านสำหรับวันนี้ขออนุญาตแนะนำอุปกรณ์และก็ทางออกฉุกเฉิน หากเกิดเหตุเพลิงไหม้หรือเกิดอุบัติเหตุขึ้น ท่านสามารถปฏิบัติได้ง่ายๆตาม 5 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ตั้งสติอย่าตื่นตระหนกตกใจ ขั้นตอนที่ 2สำหรับรถบัสคันนี้มีทางออกฉุกเฉินด้วยกันทั้งหมด 4 ทาง ประกอบไปด้วย ด้านหน้า 1 ทาง ตรงกลางรถ 1 ทาง ด้านหลังรถฝั่งซ้ายมือ 1 ทาง และบริเวณด้านข้าง ที่สำคัญรถบัสคันนี้ยังสามารถเปิดให้การช่วยเหลือจากด้านนอกได้ด้วยค่ะ สำหรับทางออกที่ 1 จะอยู่ที่บริเวณด้านหน้า ให้ท่านสังเกตวาล์วฉุกเฉินที่อยู่บริเวณด้านหน้า ให้ท่านใช้มือกดปุ่มสีแดง เพื่อเปิดฝาครอบพลาสติกออก จากนั้นบิดวาล์วฉุกเฉินตามเข็มนาฬิกา และท่านจะได้ยินเสียงลมที่ประตู ประตูจะค่อยๆลดลงมา ให้ท่านใช้สองมือผลักประตูออกไปสู่ด้านนอกได้เลยค่ะ สำหรับทางออกที่ 2 จะอยู่ที่บริเวณตรงกลางรถ ให้ท่านสังเกตวาล์วฉุกเฉิน โดยให้ท่านใช้มือกดที่ปุ่มกดสีแดง เพื่อเปิดฝาครอบ จากนั้นใช้มือบิดวาล์วฉุกเฉินไปตามเข็มนาฬิกา ท่านจะได้ยินเสียงลมที่ประตู ประตูจะค่อยๆลดลงมา เมื่อประตูลดลงมาแล้ว ให้ท่านใช้สองมือผลักประตูออกสู่ด้านนอกได้เลยค่ะ ทางออกที่ 3 จะอยู่ที่บริเวณท้ายรถฝั่งซ้ายมือ ให้ท่านสังเกตบริเวณที่เขียนว่าป้าย Exit ท่านจะเห็นประตูทางออกฉุกเฉิน วิธีการออกจากประตูนี้ ขั้นตอนที่ 1 เปิดกล่องสีแดงออก และจับที่บริเวณก้านจับคันโยก ในทิศทางตามเข็มนาฬิกา ค้างไว้ และมืออีกหนึ่งข้างผลักดันประตูออกไปเพื่อออกสู่ด้านนอกได้เลยค่ะ ทางออกที่ 4 จะอยู่บริเวณด้านข้างอีก 6 ทาง ให้ท่านสังเกตหน้าต่าง บานที่มีสัญลักษณ์ใช้ค้อนทุบกระจก หรือบานที่อยู่ติดกับค้อนทุบกระจกค่ะ ซึ่งทางออกในจุดนี้กระจกจะถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ เมื่อกระจกโดนทุบให้แตก จะแตกออกมาเป็นลักษณะเม็ดข้าวโพด ซึ่งจะมีความปลอดภัยมากกว่ากระจกปกติ สำหรับทางออกนี้ท่านจะต้องใช้ค้อนทุบกระจกในการทุบบริเวณหน้าต่าง โดยวิธีการทุบจะต้องทุบบริเวณขอบหน้าต่างอย่างน้อย 8 จุด จากนั้นให้ใช้สองมือผลักกระจกแล้วออกไปสู่ด้านนอกได้เลยค่ะ สำหรับการช่วยเหลือจากด้านนอก จะมีวาล์วฉุกเฉินอยู่ด้วยกัน 2 จุดค่ะ บริเวณด้านหน้า 1 จุด และบริเวณตรงกลางรถ 1 จุด วิธีการเปิดวาล์วเพื่อทำการช่วยเหลือ ขั้นตอนที่ 1 กดปุ่มสีแดงเพื่อเปิดฝาครอบพลาสติก ขั้นตอนที่ 2 บิดวาล์วฉุกเฉินตามเข็มนาฬิกา ให้สังเกตที่ประตู จะมีเสียงลม และประตูจะค่อยๆ ลดลงมา ให้ท่านใช้สองมือจับที่ประตูดึงเข้าหาตัวเองและเปิดได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 3 หากเกิดเหตุเพลิงไหม้ รถบัสคันนี้มีถังดับเพลิงอยู่ด้วยกันจำนวน 2 ถัง บริเวณด้านข้างคนขับ 1 ถัง และบริเวณด้านหลัง 1 ถัง ให้ท่านหยิบใช้ในการระงับเหตุขั้นต้นได้เลยค่ะ โดยวิธีการใช้ให้ท่านดึงสาย กดสลัก กดคันบีบ และสายไปที่ฐานของเพลิงได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 4 หากท่านออกจากตัวรถบัสได้แล้ว ให้ท่านอพยพไปยังจุดปลอดภัย เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำค่ะ ขั้นตอนที่ 5 โทรแจ้งขอความช่วยเหลือ หากเกิดเหตุในสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ให้ท่านโทรที่เบอร์ 02-839-6888 แจ้งเหตุเพลิงไหม้โค้ด 011 หากประสบอุบัติเหตุด้านนอก ให้ท่านโทรที่เบอร์ 199 แจ้งเหตุเพลิงไหม้ หรือ 191 เพื่อแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ